สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับหนิงใน Ladytips เพราะชีวิตผู้หญิงไม่ได้มีแค่เรื่องผู้ชายนะคะค่ะ และวันนี้นะคะหนิงก็จะมาพูดถึงตัวผลิตภัณฑ์ของ U-Star ค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ U-Star กลุ่มนี้นะคะ เขาจะเรียกว่า สาม step สุดชิคฟินเวอร์เพื่อผิวเนียนใสออร่าขั้นเทพนะคะ step ที่หนึ่งนะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะนี่ สวยเนียนใสครบในหนึ่งเดียวนะคะ ใน ห้า คุณสมบัติเลิศสุดนะคะ ด้วย ซี ซี ครีม บี บี ครีม Makeup Base Whitening แล้วก็กันแดด ซึ่งมีค่า เอส พี เอฟ ยี่สิบ พี เอ บวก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 เลยนะคะ ซึ่งมีถึง สี่ บวกด้วยกันเลยนะคะ ค่ะ แล้วมาถึง step ที่สองนะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ step ที่สองตัวนี้เป็น primer นะคะ สวยเนียนใส bright ไปอีกขั้นนะคะ ผิวใสไม่มันนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะสามารถใช้ได้ก่อนหรือหลังแต่งหน้านะคะ เพื่อลดความมันวาวบนใบหน้าเราค่ะ มาดูกันค่ะ เนื้อครีมจะเป็นใสๆแบบนี้นะคะ วิธีใช้นะคะ ก็ตบลงบนบนใบหน้าเลยนะคะ เบาๆนะคะ ให้ทั่วใบหน้าค่ะ ต่อไปนะคะ มาถึง step ที่สามนะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ ผิวสวยครบขั้นตอนนะคะ แล้วก็ทำให้ใบหน้าเนียนนะคะ ไม่มันวาวด้วยนะคะ หน้า bright ไม่มีหมองค่ะ ด้วยคุณสมบัติของมันเนี่ยจะ กันแดดได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ เปิดออกมาเป็นสองชั้นอย่างนี้นะคะ อันแรกเป็นพัฟนะคะ นี่ค่ะ แล้วต่อไปเป็นแป้งแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทากันดูนะคะ ตบลงไปนะคะ ให้ทั่วใบหน้านะคะ ว้าว แค่นี้ก็รู้สึกเลยนะคะว่าผิวหน้าเราเนี่ยขาวใสขึ้นนะคะ สาม step ครบขั้นตอนจริงๆค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับ สาม step เนียนใสจาก U-Star ในวันนี้นะคะค่ะทำให้หน้าเนียนใสขึ้นมาเลยจริงๆนะคะค่ะและในวันนี้นะคะหนิงก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์จาก U-Star นะคะที่ส่ง สาม step สุดชิคฟินเวอร์นะคะเพื่อผิวเนียนใสออร่าขั้นเทพนะคะมาให้ทาง Ladytips ได้ทดลองใช้กันค่ะขอทวนอีกครั้งนะคะ step ที่หนึ่งนะคะนี่ค่ะสวยเนียนครบในหนึ่งเดียวห้าคุณสมบัติเลิศสุดนะคะกับ ซี ซี ครีม บี บี ครีม Makeup Base Whitening แล้วก็กันแดดนะคะ เอส พี เอฟ ยี่สิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะค่ะขั้นตอนที่สองค่ะตัวนี้ค่ะ สวยเนียนใส bright ไปอีกขั้นนะคะด้วย Naughty Chic Instant Anti Sebum and Oil Primer นะคะสำหรับ step สุดท้ายค่ะ เพื่อหน้าเนียน matte ไม่มันวาวนะคะ แล้วก็หน้าไม่ drop ด้วยนะคะ หน้า bright ไม่มีหมองค่ะ ตัวนี้ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ U-Star ค่ะ และวันนี้นะคะหนิงต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่กับ Ladytips เพราะชีวิตผู้หญิงไม่ได้มีแค่เรื่องผู้ชายค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ